หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของสามสตาร์ดังภายในทีมของเรากันก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราเวอร์กิลฟานไดค์ปากหลังกัปตันทีมและรวมถึงทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ก็ด้วย หลังจากก่อนหน้านี้บรรดาแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ทั้งหลายต่างก็ชี้เป้าออกมาแทบจะตรงกันหมดแล้วว่าตัวของทางเทรนต์นั้นกำลังจะอำลาสโมสรของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้เมื่อมันจะเป็นตอนที่เขาเองก็หมดสัญญากับทีมของเราและเลือกย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหลังจากมันอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจาเงื่อนไขในการย้ายไปร่วมถิ่นซานดิเอโกเบนาบิวแล้ว คำถามต่อมาก็คือเล่าอีกสองนักเตะที่เหลืออย่างตัวของทางฟานไดค์และซาลาห์ที่ต่างก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความระม้ายคล้ายคลึงกันเมื่อพวกเขาก็เหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกันอนาคตของพวกเขาจะออกไปในทิศทางไหนและอย่างไรกัน แน่นอนว่าในตอนนี้มันเหลือเวลาอีกแค่เพียงสามเดือนเท่านั้นให้สโมสรของเราพยายามที่จะปิดดีลในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขาทั้งคู่ให้ได้เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับตัวของทางเทรนต์ที่กำลังจะย้ายออกจากทีมของเราไปนั่นเอง ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเมื่อทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะซึ่งในที่นี้ไม่ใช่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับก็มีการระบุออกมาเลยว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ต้องการจะทำทุกอย่างเท่าที่พวกเขาจะทำได้ในช่วงเวลาที่ยังเอื้ออำนวยอยู่ในการที่จะให้ตัวของทางฟานไดค์และซาลาห์ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป ประเด็นมันก็อยู่ที่จุดนี้แหละเพราะหลังจากที่ตัวของทางเทรนต์นั้นตัดสินใจจะอำลาทีมของเราไปร่วมถิ่นซานดิเอโกเบนาบิวดังกล่าวข้างต้นมันก็ทำให้ตัวเลขค่าเหนื่อยที่ทีมของเราต้องแบกรับลดน้อยถอยลงมาอย่างมีนัยสำคัญ คำถามต่อมาก็คือแล้วจุดนี้มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับอนาคตของตัวฟานไดค์และทางซาร่าหรือไม่แน่นอนว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันโดยตรงเพราะมันจะช่วยให้สโมสรของเราสามารถที่จะนำเงินค่าเหนื่อยที่สามารถเซฟได้จากตัวของทางเทรนต์นั้นมาทุ่มในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางฟานไดค์และซาร่าดังกล่าวข้างต้นแม้ว่ามันจะเป็นเพียงบางส่วนก็ตามที นั่นจึงหมายความว่าการที่ตัวของทางเทรนต์ย้ายออกจากทีมของเราไปมันอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ให้ตัวของทางฟานไดค์และซาร่านั้นมีโอกาสที่จะอยู่ค้าแข้งในทีมแอนฟิลด์ต่อไปมากยิ่งขึ้น ในในก็พูดถึงการอำลาสโมสรของตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูเรื่องการหาตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามากันบ้าง แน่นอนว่าแม้ว่าเทรนต์จะอำลาทีมของเราไปแต่ภายในสโมสรของเราเองก็มีตัวแทนอย่างทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเสียบในตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงของทีมเราอยู่แล้วและเจ้าตัวก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของเขามาแล้วในหลายโอกาสในสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้อีกด้วย แต่แม้กระนั้นทีมของเราก็ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้อยู่ดีเพราะมันจำเป็นจะต้องสร้างให้เกิดการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งภายในทีมซึ่งจะเป็นการยกระดับและพัฒนาฝีเท้าของนักเตะทั้งหมดขึ้นมานั่นเอง โดยเหตุนี้จึงทำให้ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับสตาร์ดังมากหน้าหลายตาในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้นแต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคอร์ตออฟไซด์สื่อชื่อดังก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็มีการส่งคำร้องขอพิเศษจากตัวของเขาไปยังบรรดาผู้บริหารของสโมสรถึงนักเตะที่เขาคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่ทีมของเราควรจะดึงตัวมาร่วมทีม นั่นก็คือในรายของทางจิวาริโอรีดดาวเตะจากทางสโมสรเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าของทางสล็อตก่อนที่เขาจะย้ายมาคุมทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง ตัวของทางรีดเองก็ได้ย้ายมาอยู่กับทางเฟเยนูร์ดตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทำให้เขามีโอกาสได้เจอหน้าและพบปะกับตัวของทางสล็อตมาบ้างแล้วแม้ว่าในฤดูกาลนั้นเจ้าตัวจะยังไม่ถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว ทว่านับตั้งแต่การแข่งขันซีซั่นนี้ออกสตาร์ทเป็นต้นมารีดก็กลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทางเฟเยนูร์ดที่ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันหลังจากฝากผลงานการทำไปถึงหกแอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเจ็ด นัดในการแข่งขันเอเดวิชีลีกของประเทศฮอลแลนด์ในฤดูกาลนี้ นั่นจึงทำให้ทางสล็อตอยากจะได้ตัวดาวเตะวัย สิบแปด ปีรายนี้เข้ามาสร้างการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งกับทางแบดลี่ที่คาดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งตัวเลือกแรกของทีมเราในฤดูกาลหน้าต่อไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือทางเฟเยนูร์ดเองก็ไม่ได้คิดจะขวางทางการย้ายทีมของนักเตะและพวกเขาก็มีการตั้งกำแพงค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ตัวเลขเพียงแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกันซึ่งก็ถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะต่ำกว่านักเตะตัวเลือกอื่นๆในตำแหน่งเดียวกันที่ทีมของเรากำลังมองอยู่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องการปรับทัพใหม่ของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลหน้ากันบ้างเพราะนอกจากตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่แทบจะการันตีการย้ายทีมของเขาไปแล้วมันก็มีนักเตะอีกหลายต่อหลายคนที่ก็ส่อแววน่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราตามไปด้วยซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการปรับทัพของทางอาร์เนอร์สล็อตให้เขาได้สร้างทีมของตัวเองขึ้นมาใหม่สำหรับลุยศึกการแข่งขันในซีซั่นหน้าต่อไปตามลำดับ ล่าสุดทางจอห์นอัลดริชอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นด้วยและเขาก็เชื่อว่าท้ายที่สุดเราอาจจะได้เห็นทางลิเวอร์พูลมีการเสริมทัพเข้ามาอย่างน้อย สี่ หรือ ห้า คนกันเลยทีเดียวหากเราหวังอยากจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่และเป็นทีมที่สามารถจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งแชมป์รายการสำคัญในฤดูกาลหน้าได้ สำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้วมันดูเหมือนว่าพวกเขาเองเตรียมจะกระโดดลงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้และมันจะเป็นตลาดช่วงที่ค่อนข้างจะวุ่นวายสำหรับพวกเขาเลยทีเดียวล่ะเพราะสิ่งต่างๆในเวลานี้มันกำลังบ่งชี้ไปในทิศทางนั้นอัลดริชกล่าว แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องมีการดำเนินการในหลายๆส่วนหากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ย้ายออกไปแล้วเราเองก็ยังคงไม่แน่ใจด้วยว่าสำหรับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดในประเด็นสัญญาของพวกเขามันจะเกิดอะไรขึ้น ในโลกแห่งอุดมคติแล้วคุณก็คงจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันมากจนเกินไปเราคงจะไม่อยากเห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบทางเชลซีในแต่ละซัมเมอร์ที่พวกเขามีการซื้อนักเตะใหม่เข้ามา หก เจ็ด หรือบางทีอาจจะ แปด คนเลยด้วยซ้ำนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะทำแล้วเราก็ไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนั้นด้วย แต่แน่นอนว่าในทุกๆปีเราก็จำเป็นจะต้องพัฒนาทีมขึ้นไปเรื่อยๆบางทีเราอาจจะมองข้ามบางจุดไปย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเราแทบจะไม่ได้เสริมใครเข้ามาเลยนอกจากทางเฟเดริโกเคียซ่าที่ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยจะได้ลงเล่น ในซัมเมอร์นี้มันจะเป็นเช่นไรกันล่ะเราจะมีการเสริมนักเตะกี่คนสักสี่คนไหมซึ่งผมคิดว่าขั้นต่ำสุดก็คือสี่คนแต่หากเรามีนักเตะย้ายออกไปอีกสองหรือสามคนบางทีมันอาจจะต้องมีการเสริมทัพมากกว่านั้น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีนักเตะบิ๊กเนมย้ายออกไปมันก็ต้องมีคนใหม่ย้ายเข้ามาเพิ่มเติม นั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงมองว่าลิเวอร์พูลจะลงเอยด้วยการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาห้าคนด้วยกันผมคิดว่ามันจะต้องเป็นนักเตะห้าคนที่สามารถจะพร้อมใช้งานได้ภายในทีมของเราอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังตกเป็นกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ณเวลานี้ ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวกำลังค้าแข้งอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและกำลังทำประตูได้แบบถล่มทลายอยู่ที่นั่นหลังจากเขาฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูสำหรับการแข่งขันในทุกรายการในฤดูกาลนี้รวมไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสาม ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ สามสิบเจ็ด เกมเท่านั้นโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป สามสิบสอง ประตูและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ แต่แม้กระนั้นมันก็มีการระบุออกมาว่าตัวของทางเคนเองอยากจะย้ายกลับมาโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งและจุดหมายปลายทางในดวงใจของเขาก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมบางสื่อถึงมีการยกขึ้นมาเลยว่าลิเวอร์พูลกลายมาเป็นทีมเต็งจ๋าที่มีโอกาสจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้มากที่สุด ทว่าหากเราขยับเข้ามาดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเรื่องนี้ก็คงจะไม่ค่อยง่ายมากนะหลังจากตัวของนักเตะเองก็มีอายุอานามเข้าหลัก สามสิบเอ็ด ปีไปแล้วซึ่งไม่ได้ตรงกับนโยบายการเสริมทัพของทางสโมสรเราเลย นอกจากนี้ทางบาเยิร์นก็มีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้สูงเร็วถึงระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวซึ่งโอกาสที่ทีมของเราจะทุ่มเงินมหาศาลขนาดนั้นกับนักเตะที่เหลือเส้นทางอาชีพได้อีกเพียงแค่ไม่กี่ปีจึงน่าจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่า ดังนั้นแม้ว่าเราจะได้เห็นตัวของทางเคนเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถและน่าจะสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับแนวรุกของเราได้แต่เมื่อพิจารณาจากองค์รวมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยของเขาตัวเลขค่าตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอายุของตัวนักเตะเองจึงทำให้โอกาสที่ทีมของเราจะดำเนินการในดีลนี้เป็นไปได้น้อย แต่แน่นอนว่าทีมของเราก็จะมีการดำเนินการในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมในแนวรุกซึ่งปัจจุบันก็มีศูนย์หน้าหลายต่อหลายคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราไม่ว่าจะเป็นทางวิกเตอร์เกียวเคเรสจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนอเล็กซานเดอร์อิซักจากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชูอัลเปรโดจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและฮูเรียนอัลบาเรสดาวยิงจากค่ายตราหมีแอตเลติโกมาดริดเป็นต้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งตำแหน่งที่ทีมของเราก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือการเสริมทัพในตำแหน่งปะกรังตัวกลาง แล้วหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวมาแรงแซงทางโค้งขึ้นมาในช่วงหลายสัปดาห์หลังก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางดีนฮุยเซ่นปะกรังตัวเก่งจากทางสโมสรบอร์นมัธหลังจากเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางต้นสังกัดของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันด้วยว่าลิเวอร์พูลของเรากำลังหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้และสิ่งที่จะทำให้ดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงได้ก็คือการที่ตัวของนักเตะเองก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งจะมีผลตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไป ล่าสุดตัวของทางฮุยเซ่นก็มีการไปออกรายการกับทาง อี เอส พี เอ็น สำนักข่าวระดับโลกและเขาก็ได้ถูกสอบถามเลยว่าสามนักเตะคู่แข่งที่เขาคิดว่ารับมือได้ยากมากที่สุดที่เจ้าตัวเคยเผชิญหน้ามามีใครกันบ้างซึ่งหนึ่งในนั้นคำตอบของเขาก็คือทางซาร่าของเรานั่นเองซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยว่าตัวของทางฮุยเซ่นก็มีความชื่นชมในตัวของทางดาวเตะทีมชาติอียิปต์มากมายขนาดไหนกัน เอาล่ะก่อนอื่นเลยผมคิดว่าเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์เป็นศูนย์หน้าที่คุณจำเป็นจะต้องจับตาดูเขาให้ดีนะ หุยเส้นกล่าว คนต่อมาก็คือทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพราะเขาเป็นนักเตะที่จะไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ หากคุณคลาดสายตาจากเขาเพียงแค่นิดเดียวเขาเองก็จะเอาตัวเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถจะทำประตูหรือทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาได้อยู่เสมอดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าเขามักจะไปโผล่ถูกที่ถูกเวลาอยู่ตลอด คนสุดท้ายก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักนะเพราะผมมองว่าเขาเองก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะมีความครบเครื่องเขาตัวสูงแถมยังมีความเร็วและความแข็งแกร่งอีกด้วยเขาสามารถที่จะเลี้ยงบอลไปได้ด้วยตัวของเขาสามารถที่จะยิงประตูหรือแม้กระทั่งการผ่านบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขานั่นทำให้ผมคิดว่าเขาค่อนข้างจะเป็นนักเตะที่มีความครบเครื่องในตัวของเขาเอง ทั้งนี้แม้บทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางฮุยเซ่นจะไม่ได้พูดอะไรเลยเกี่ยวกับโอกาสการย้ายทีมของเขาแต่มันก็มีความพยายามจะตั้งทฤษฎีสมคบคิดและความเชื่อมโยงมาถึงสโมสรของเราอยู่ดี ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เมื่อตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องหันให้ความสำคัญไม่ต่างกันไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายในตำแหน่งที่จำเป็นจะต้องเข้ามาทดแทนทางแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันที่ฟอร์มการเล่นของเขาก็เริ่มจะ drop ลงไปหรือแม้กระทั่งทางฝั่งของแบ็กขวาที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไป ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางลากาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนมักกะโรนีที่มีการกล่าวอ้างออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางม้าลายยูเวนตุสมีการเชื้อเชิญให้ทางลิเวอร์พูลเข้าร่วมแข่งขันการแย่งชิงตัวอันเดรสคัมเบียโซฟูลแบ็กตัวเก่งของพวกเขานั่นเองสำหรับในรายของทางคัมเบียโซนั้นเขาถือได้ว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ซึ่งสามารถลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือแม้กระทั่งการไปยืนเป็นแบ็กขวาอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจก็คือสถานการณ์ณปัจจุบันของทางยูเวนตุสที่เพิ่งจะมีการปลดผู้จัดการทีมอย่างทางเตียโกมอตตาออกไปก่อนที่จะดึงทางอีกอร์ตูดอร์เข้ามารับงานเป็นรักษาการผู้จัดการทีมถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้พร้อมออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มได้หากเขาสามารถนำทีมคว้าตั๋วไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ทว่าหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้อนาคตของทางคัมเบียโซนั้นเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักและทางยูเวนตุสก็มีแผนการในการจะขายเขาออกไปด้วย ก่อนหน้านี้หนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวนักเตะรายนี้อยู่ก็คือทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และถึงขั้นที่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองก็เคยต่อสายตรงไปพูดคุยกับนักเตะมาแล้วและเกือบจะได้ตัวเขาย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมด้วยสนนราคา หกสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ดีลดังกล่าวก็มีอันต้องชะงักลงไปเพราะในตอนนั้นพวกเขาต้องหันไปให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากับผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ก่อนและสุดท้ายก็ได้ตัวทางนิโก้กอนซาเลสมาจากทาง เอฟ ซี ปอร์โต แต่แม้กระนั้นทางซิตี้เองก็เตรียมรื้อฟื้นแผนการในการไล่ล่าตัวทางกัมเบียโซขึ้นมาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ จึงเป็นเหตุผลที่ทางยูเวนตุสอยากจะให้ทางลิเวอร์พูลของเรายื่นข้อเสนอเข้ามาแข่งขัน เพื่อที่จะทำให้พวกเขาสามารถโก่งค่าตัวของนักเตะได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งแน่นอนว่าบรรดาผู้บริหารของทีมเราก็คงจะไม่กระโดดเข้าไปร่วมเล่นเกมนี้ด้วยอย่างแน่นอน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาอย่างยิ่งกันบ้าง เพราะลิเวอร์พูลของเรากำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักศูนย์หน้าตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ในเวลานี้ และสิ่งที่เรายังคงติดขัดอยู่เพียงเรื่องเดียวก็คือเรื่องค่าตัวของเขาแต่ดูเหมือนว่าทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดทาง ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเราและริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาก็ได้ผุดไอเดียสุดเจ๋งขึ้นมาด้วยการจะเสนอสองสตาร์ดังภายในทีมของเราไปเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการคว้าตัวทางอิซักในครั้งนี้โดยมีตัวเลือกให้ทางนิวคาสเซิลสามารถจิ้มเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวของทางดาวินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยโจโกเมสปะกลังสารพัดประโยชน์หรือแม้กระทั่งทางจอเรลคอนซาเซนเตอร์ฮับเด็กปั้นของทีมเราซึ่งทั้งสามคนดังกล่าวข้างต้นนั้นต่างก็เป็นนักเตะที่ทางนิวคาสเซิลเคยแสดงความสนใจในอดีตที่ผ่านมานี่จึงเรียกได้ว่าเป็นการเดินหมากที่ค่อนข้างจะชาญฉลาดของทางเอ็ดเวิร์ดและฮิวจ์กันเลยทีเดียว แต่หลังจากมีกระแสข่าวดังกล่าวข้างต้นออกมาได้เพียงไม่นานมันก็มีข่าวอัปเดตล่าสุดจากทางคอร์ตออฟไซด์อีกหนึ่งสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษตีคู่กันขึ้นมาเลยว่าในตอนนี้ทางผู้บริหารของทางนิวคาสเซิลได้สั่งเบรกการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่กับตัวของทางอิซักเอาไว้ก่อนโดยแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีการระบุถึงเหตุผลที่แน่ชัดออกมาว่าเหตุใดจึงเป็นการดำเนินการเช่นนั้นแต่ท่ามกลางกระแสข่าวลือกับทางลิเวอร์พูลของเราจึงทำให้หลายฝ่ายพยายามจะจับแพะชนแกะและมาเชื่อมโยงกันว่าสองเรื่องนี้น่าจะมีความเกี่ยวโยงกันหรือไม่ ด้าน Losing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจว่าการตัดสินใจของนิวคาสเซิลที่หยุดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางอเล็กซานเดอร์อิซักเอาไว้ก่อนอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขากำลังเตรียมที่จะเสียตัวของนักเตะไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยลิเวอร์พูลเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดของนักเตะในช่วงเวลานี้ด้วย Losing the ค็อป ระบุ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็ดูประเด็นที่มีความเชื่อมโยงระหว่างทีมของเรากับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันไปแล้วเราจะมาดูอีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่ทำให้การคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักนั้นดูจะมีน้ำหนักเพิ่มมากยิ่งขึ้น มาทาง The Times สำนักข่าวที่เชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษที่นำโดยนักข่าวชื่อดังของพวกเขาอย่างทางมาร์ตินฮาร์ดี้ก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าในตอนนี้ทางนิวคาสเซิลเองก็กำลังเตรียมดำเนินการในการเข้าทาบทามตัวของทางจอเรลคอนซาปากกระหลังเด็กปั้นของทีมเราเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของพวกเขา เพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นได้เลยว่ากระแสข่าวที่ออกมาในช่วงนี้มันถาโถมไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นความสนใจของทางนิวคาสเซิลในตัวของนักเตะของเราและนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหัวเรือใหญ่ที่ควบคุมเรื่องการซื้อขายนักเตะร่วมกับตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์นั้นจึงหวังจะใช้จุดนี้เป็นประโยชน์ในการตอบโต้พวกเขากลับไปเพื่อที่จะคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อีซัคเข้ามาร่วมทีมของเราให้ได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือสำหรับตัวของทางคอนซานั้นก็ถูกประเมินมูลค่าจากทางฝั่งของนิวคาสเซิลเอาไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์และหากไปรวมกับทางดาร์วินนูนเยสที่ก็ถูกตีมูลค่าเอาไว้ที่ตัวเลข หกสิบห้า ล้านปอนด์หรือแม้กระทั่งทางตัวของทางโจโกเมสที่ถูกตีมูลค่าเอาไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ด้วยเช่นเดียวกันหากนำค่าตัวเหล่านี้ไปหักลบกลบหนี้กับมูลค่าที่แท้จริงของทางอเล็กซานเดอร์อีซัคนั้นจึงน่าจะมีโอกาสที่ทีมของเราจะได้ตัวเขาสูงขึ้นหรืออาจจะต้องเพิ่มเงินอีกเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นก่อนที่เราจะสามารถคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้ แต่แน่นอนว่าเมื่อทางนิวคาสเซิลมีการดำเนินการอย่างจริงจังในตัวของทางควันซา มันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ทีมของเราใช้ช่องทางนี้ในการเจรจาดีลของทางอีซัคควบคู่กันไปด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ